ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด afk ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily เกตนี้เหยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่าสามก๊กเลือดร้อนนั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่กับ ไอ ดี ของคุณเดียโบวันที่สองของเซิร์ฟเวอร์แปดสิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยพลังประมาณ สิบ ล้านใช่ไหมแล้วก็ วี ไอ พี สิบ วันนี้พลัง ยี่สิบเจ็ด ล้านเก้าแสนนะครับ วี ไอ พี สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าตัวละครนี่ตึงกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยระดับแค่ประมาณ ห้า มงกุฎปะอ่าประมาณ ห้าหก มงกุฎใช่ไหมครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นระดับดาวปีกอ่ วันนี้เป็นระดับดาวปีกมีเพชรครับ คือเหนือกว่านั้น เพราะว่าต้องบอกเลยว่าการที่อัพจากระดับดาวปีกเนี่ยมาเป็นดาวปีกเพชรเนี่ยหรือเรียกได้ว่าเป็นปีกลุงแล้วกันเนาะ status เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามพันเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ จากประมาณบวก stat ดับ ตอนแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะเลื่อนขั้นอ่านี่เลื่อนขั้นตอนแรกเลือดพลังโจมตีป้องกันอะไรพวกเนี้ยประมาณ สามพันสามร้อย มั้งนะครับ และพอเลื่อนมาเป็นระดับดาวเพชรมีปีกอะแม่ง status เป็น หกพันสองร้อย คือโคตรเวอร์นะครับ status คือเวอร์จริงๆเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวของอ่าไอตัว ระดับปีกเพชรเนี่ยถึงระดับหกแล้วแม่งมีต่อไปอีกหรือเปล่าเพราะว่ามีเพื่อนๆรีวิวว่ามีคนที่พลัง หนึ่งพัน ล้านนะปัจจุบันคุณเดโบแม่งพลัง ยี่สิบ ล้านไอ้เหี้ยมึง หนึ่งพัน ล้านนี่คือยังไงวะเออพลังแม่งต้องเวอร์วังอลังการขนาดไหนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวละครที่สามารถปลุกพลังเนาะก็คือตัวเนี้ย มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือจูล่งจูล่งเนี่ยเห็นคุณเดโบบอกว่าปลุกพลังมันจะเป็นตัว ของเอ่อเหมือนในอนิเมะที่เป็นพระเอกนะครับ เดี๋ยวหาก่อน จกก๊ก เอ่อจูล่งอยู่ไหนวะ ม้าเฉียวตึ๊ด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  เอ่อจูล่งน่าจะไม่มีน่าจะกินไปแล้วนะครับหลักๆคือจูล่งเนี่ยมันสามารถปลุกพลังได้แล้วก็ปลุกพลังเนี่ยเป็นระดับ ยู อาร์ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าปลุกพลังแล้วมันไม่สามารถกู้คืนทรัพยากรได้ปกติเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ปลุกพลังใช่ไหมครับเราสามารถกดรีเซ็ตเนี่ยแล้วมันจะคืนของเป็นตัวละครที่เราเคยอัปเกรดไปทั้งหมดคืนมาเลยแบบเป็นตัวที่เราอัปเกรดอย่างเช่นถ้าเป็นบางเกมมันจะมันจะคืนเป็นแค่เศษที่เป็นตัวละครระดับนั้นๆระดับดาวเท่านี้เท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้คือคืนเป็นตัวละครเลยแต่ถ้าคุณกดปลุกพลังไปแล้วอ่ะคือมันจะคืนเป็นแค่ของไอเทมที่มันเป็นตัวระดับตามนั้นไม่ใช่เป็นตัวที่เราเคยกินไปเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยแนะนำแต่ปัจจุบันทำได้แค่จูโล่งตัวเดียวนะที่สามารถปลุกพลังได้และก็ปัจจุบันเนี่ย status เนี่ยลิโป้นี่สังเกตครับตอนนี้ไอเทมนี่คือเป็นระดับ สุดยอดทั้งหมดแล้วระดับสีชมพูแล้วก็เป็นของฝ่ายเหล่าก็คือกองทัพทั้งหมดเลยเพราะว่าปัจจุบันนี่คือใส่ของเซตตัวเองนี่คือบวก status สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือสีชมพูล้วนเลยคือตึงสุดตึงเปรี้ยแล้วทั้งหมดแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ย มันมีอัพขั้นด้วยนะเออมันมีตีบวกปลุกพลังต่อด้วยคือเชี่ยเกมนี้คือแบบแม่งสุดจัดอะมีปลุกพลังมีหลอมมีนู่นนี่นั่นต่อหลักๆเลยปัจจุบันลิโป้ตัวเดียวพลังประมาณสิบเจ็ดล้านครับ นอกนั้นตัวละครอื่นพลังอยู่ที่ประมาณสองล้านสามล้าน นะประมาณสองล้านสามล้านเออหลักๆเลยคือตัวเนี้ยตัวเดียวคือกวาดเรียบเลยอันนี้สองล้านอันนี้สองล้านอันนี้ก็สองล้านเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโอ้โหปัจจุบันนี่คือ หนักๆนะครับก็หลักๆตัวละครเนี่ยจะมีประมาณนี้เก่งกว่าเดิมเยอะแล้วก็ด่านอยู่ที่ประมาณด่าน ยี่สิบสี่ขีดสี่สิบ เกมเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่จำเป็นต้องรอเลเวลเว้ยถ้าคุณสามารถผ่านด่านไปได้ไกลแค่ไหนก็สามารถผ่านได้เลยแล้วก็ลิปโป้เนี่ยมี skill ที่อ่าถ้าสมมติเลือดอีกฝ่ายเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือฆ่าทิ้งเลยคือแม่งอย่างโหดนะครับตัวเดียวนี่คือเฟี้ยวได้เลยแล้วก็เกมนี้คือเราสามารถแบบกดเล่นต่อไปได้เรื่อยๆด้วยถึงผ่านไปแล้วก็เล่นต่อไปได้พันตีครับเปี้ยงเนี่ย พลังอีกฝ่ายประมาณสามสิบกว่าล้านนะเจอลิโป้ตัวเดียวเลยสิบเจ็ดล้านเพียวๆแม่งอย่างโหด มาลิโป้ปัง เฮ้ยไหวป่าวะโอ้โหเลือดมึงอย่างเยอะเลยเพื่อน อ่าแต่ว่าเล่าเล่าปีนี่คือซอยอยู่ครับ อ่าเล่าปีตีอยู่เล่าปีตีอยู่บัฟเข้าไปฮิวเลือดปรับตำโอ้โหครึ่งหลอด โอ้โหตีกันคือลิโป้มันเป็นตัวโจมตีระยะกลางนะเออมันแบบไม่ไกลเท่าอ่าเล่าปีแหละแต่ว่ามันแบบไม่ได้ตีใกล้อ่ะคือทวนแม่งอย่างไกลอ่ะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วอีกนิดเดียวลูกพี่มับเขาให้โอเคฟันแรงโคตรครับมับ สึบตายเลย เลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตายเลยเรียบร้อย ของแท้เป็นไงเออเราก็สามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆครับนี่มันก็เล่นต่อไปสังเกตคือมันจะแบบท้าทายต่อไปตอนนี้ด่าน ยี่สิบห้าขีดหนึ่งแล้วแล้วก็ตัวของด่าน ที่เป็นเอ่อ ไอตัว หอคอยเนี่ยเหมือนจะอยู่ด่านประมาณ สองร้อยกว่าๆแล้วนะ อ่าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าครับเนี่ยอันเนี้ยเริ่มยากแล้วอ่าเจอพลังสามสิบเก้าล้านนะครับมาลองดู เจอกับจูกัดเหลียงนะครับเป็นบอสใหญ่แต่คือแบบตัวที่แบบเฟี้ยวๆเลยคือไอ ตัวของอันนี้แหละอ่าเตียวเซียนนี่แหละคือเตียวเซียนนี่เกมอื่นเป็นตัว support เป็นตัวเวทไงเกมนี้แม่งเป็น assassin คือโคตรเฟี้ยวนะครับ เออแต่ว่าตัวของม้าเฉียวก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแม่งวิ่งปั่นเลยอ่ะวิ่งปั่นปืดปืดไปเลย เออผมว่าเล่าปี่นี่คือมันใช้ได้อยู่นะโอ้แต่ว่าอันนี้คือแบบเชี่ยขงเบ้งแม่งปั่นจัดมันมีกระโดดหนีอ่ะมีกระโดดหนีสายฟ้าสีสีดูดิไอ้เหี้ยแล้วเลือดเด้งด้วยโอ้โหกูเหลือจะเชื่อ สังหารทิ้งแมรี่ปั้งเอาไว้ล่วงสี่ร้อยล้าน damage เกมนี้คือโคตรเวอร์แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เกมอ่าสามก๊กเลือดร้อนเนี่ยทำรายได้อันดับหนึ่งของ iOS เว้ยเห็นคุณเดียโบโชว์มาว่าแม่งเกมนี้อันดับหนึ่งเลยอันดับสองน่าจะเป็นตัวของโอดินมั้งแล้วก็อันดับสี่น่าจะเป็นโตเกียวกู เออแล้วก็เตียวเซียนนี่คือมีประโยชน์จัดเลยนะคือน้องล้วงเข้าไปแล้วก็ปั่นลอยครับเกมนี้ถึง skill จะ cooldown เสร็จแล้วแต่ถ้าโดน ซี ซี ก็คือจบเลย เออเนี่ยชิวๆครับด่านนี้ก็ผ่านต่อเรื่อยๆได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโอ้โหพลังตอนนี้คือว่าเวอร์แล้วแต่ว่าด่านมันก็เวอร์เหมือนกันนะแล้วก็อันดับครับอันดับเดี๋ยวเรามาดูสนามประลองหน่อย อันดับสองเนี่ยเขาพลังอยู่ที่ประมาณ อ๋อสามสิบ อู้สามสิบสองล้านว่ะ เฮ้ย โอ้แต่ละคนคือพลังอ๋ออันนี้คือเราเองโหอันนี้คือคุณเดียโบคุณเดียโบนี่คือพลังสามสิบสองล้านโอ้ย อันดับหนึ่งตอนนี้สี่สิบห้าล้านครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปแอบบอกแล้วว่าเฮ้ยคุณเดียโบมีคนที่พลังเยอะคุณเดียโบแล้วว่ะเอออันดับสองนี่คือพลังสามล้านนะครับแสดงว่าตอนนี้แข่งกันสองคนเพราะว่ามีคนในแชทนี่แหละมาทักบอกคุณเดียโบว่าเฮ้ยคุณเดียโบอ่าเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยวันแรกเขาดาวปีกเลยนะคุณเดียโบว่าโอ้โหอย่างนั้นเราต้องจัดแล้วคุณภูมิแบบว่าผมก็เลยถามว่าเฮ้ยไม่เติมต่อแล้วใช่ไหมมันต้องอัดครับอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็เลยทำของขึ้นโอ้ปัจจุบันเขาโอ้โห ดาวเพชรมีปีกห้าอันว่ะเชี่ยตัวมารซะด้วยนะตัวมารซะด้วยเตียวก๊กครับ อืมแต่ว่าของคุณเดียโบคือสีชมพูหมดนะแต่ว่าโอ้โห ของเขานี่คือเอาเรื่องอ่ะเตียวเซียน สี่มงกุฎ นอกนั้นตัวมารหมดเลยเป็นสามพระอาทิตย์ ว้าว โจโฉ โอเตียวฮุยลิโป้ เตียวเซียนแล้วก็เตียวก๊กนะครับโอ้โหอันนี้คุณเดียโบนะครับนี่ตัวละครตอนนี้สองดาวปีกเพชรเนาะแล้วก็นอกนั้นเป็น สองมงกุฎสามมงกุฎอ่ะหนึ่งมงกุฎหนึ่งมงกุฎแต่ว่าของเนี่ยคือเยอะเยอะตัวเดียวเลยเอาง่ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูหน่อยเชี่ยต้องไปแอบบอกเลยครับโหดโคตรโหดอ่ะโหดจริง อันนี้อันดับอ่ะตีอันดับสองครับน่าจะต้องไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอันดับสองน่าจะไม่มีปัญหา มันมาอยู่ที่อันดับหนึ่งนี่แหละพลังเขาสี่สิบห้าล้านอ่ะของเราสามสิบสองล้านอ่ะโอ้ของเขาไปไกลมากเลยว่ะ โอ้เกมนี้คือเติมเติมแข่งกันโหดว่ะอ่านี่ครับนี่อันดับหนึ่งมาละมาขอเซตหย่อหน่อยแล้วกันลูกพี่ โอ้ลิโป้เราฆ่าเข้าไปแล้วครับ เตียวก๊กนี่คือเป็นตัวอู้แช่แข็งว่าแล้วตัว ซี ซี ครับอย่างที่บอกตัวละครเราเก่งแค่ไหนหรือว่าบางทีมันแบบ มี skill cooldown เสร็จแล้วแต่โดน ซี ซี ก็คือหนักเหมือนกันโอ้แล้วตัวละครของเขานี่คืออ๋อเป็นอมตะด้วยไอ้เหี้ยเป็นอมตะด้วย คือเราอ่ะฆ่าตายได้เว้ย เออเราเราฆ่าตายฮิวเลือดจริงแต่ว่าเตียวก๊กแม่งเป็นอมตะว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ข้ามมาเลยครับเดี๋ยวเราต้องไปตี อุ้ย โอ้โหเอาเรื่องแล้วว่ะแม่งเป็นอมตะเตียวเซียนล้วงครับอ่ะเตียวเซียนตีเข้าเนาะแต่ว่า ตอนเมื่อกี้เขาเป็นอมตะโอ้โหแล้วติดแข็งไอ้เหี้ยตั้มเข้าไปแล้วโอ้โหใช้ skill เป็นอมตะด้วยคราวนี้โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวต้องบอกคุณเดียโบทำจูกัดเหลียงมาสู้แล้วอ่ะเออแม่งเอาเรื่องจัดเลยมันเป็นอมตะอะดิโอ้ตียังไงให้ตายลูกพี่คือของเขาต่างกับเราเยอะเลยนะ ต่างเยอะมากๆนะครับของเราสีชมพูอัดสิบ อัดเก้าหมดแล้วอ่ะแต่ว่าตัวแม่งอมตะว่ะเออค่าพลังเขายี่สิบเจ็ดล้านตัวเดียวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ย โอ้โหตัวเดียวยี่สิบเจ็ดล้าน ก็ไม่แปลกครับ คือคุณพี่อัดยังไงวะ ยี่สิบเจ็ด ล้าน Holy shit เฮ้ย เซิร์ฟนี้มันเถื่อนจริงว่ะ โอ้ ของแท้ก็ไม่แปลกครับที่เป็นเกมที่แบบน่าจะเติมเยอะที่สุดใน iOS ตอนนี้เฉยเลย เออ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตต่อนะครับว่า ไอ ดี ของคุณเดียโบเนี่ยจะสามารถชนะคนปัจจุบันตอนนี้ได้หรือเปล่า ที่หนึ่งตอนนี้ โอ้โห เดือดๆเลย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ